ไม่เมาเหล้าแต่เรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน แม้เมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน สวัสดีครับ ผมหลอดบางพูนนะครับ เจอกันอีกแล้วเหมือนเดิมกับคลิปนี้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นในส่วนของรุ่น 1.9S 2 ประตูนะครับ รุ่นนี้จะจัดหนักจัดเต็มมาในส่วนของชุดแต่งของ S Sporty นะครับ งานจะสวยๆนะครับ เป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ ติดตั้งในส่วนของตัวนี้นะฮะเป็น คิ้วดำแดงสลับนะฮะจะให้ความสวยงามมากขึ้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็ก นะครับ ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 18 นะครับ เป็นงานของตัว SSR Type C นะครับ ตัวนี้แม็กขอบ 18 ยาง 25550 R18 นะครับ จัดหนักจัดเต็มเลยครับ ด้านข้างตัวนี้สวยๆเลยนะครับ ตัวสีล้อนะครับ เข้ากับตัวรถนะครับ แมทเป็นพิเศษเลย นะครับ ด้านข้าง ตัวนี้จะโหลดประมาณข้างหน้านะครับ หน้า 2 หลัง 3 สวยๆเลยนะครับ ด้านท้ายของงาน S Sporty เขาก็งานจะเก็บมันเนี้ยบฮะสีเสือจะไม่มีเพี้ยนเลย สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้สเปคเดิมเขาเป็นตัวล้อกระทะ แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนในส่วนของ ล้อแม็กพร้อมจัดทรงนะครับ แล้วก็จะมีความพิเศษภายในตัวนี้ที่ผม เสริมให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้จากสเปคเดิมจะเป็นล้อ นอกจากล้อกระทะแล้วเปลี่ยนเป็นล้อแม็กแล้วนะครับ มันจะมีส่วนของหน้าจอ นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ